สวัสดีครับ ผมก็จะมาวันนี้ รีวิวการใช้งานตัว เครื่องตั้งเวลาเข้างาน ชนิดเสียงเพลงนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นปลั๊กเสียบ ไฟบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวเสียบผมเสียบเลย ดูก่อนว่าสวิตช์เปิดอยู่หรือเปล่า นี่ผมก็เสียบ อันนี้ ผมจะเปิดให้ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นหน้าจอควบคุมการทำงานนะครับ ฝั่งนี้ จะมีแจ็ค RCA 2 ตัวสีทอง ข้างซ้ายข้างขวาก็ต่อเข้าเครื่องขยายเสียงได้เลยนะครับ ด้านนี้ ก็จะเป็นสวิตช์ on off เปิดปิดเครื่อง อันนี้ไฟปลั๊กนะครับ เสียบเข้า ส่วนด้านขวามือจะมี ลำโพง สำหรับมอนิเตอร์นะครับ อันนี้ ถ้าเป็นออฟฟิศขนาดเล็กก็เสียงก็ได้พอสมควรนะครับ อาจไม่ต้องมีเครื่องขยายเสียงก็ได้ อันนี้เราก็เปิดเสียบปลั๊กแล้ว เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ ด้านล่าง on off นี้นะครับ เดี๋ยวกดไป on ไฟก็จะเข้าเครื่อง หน้าจอแรกก็จะขึ้นมาปุ๊บ ตอนนี้สมมุติว่า เราจะเข้าไปเซตเวลานะครับ เซตเวลาทำงาน ตอนนี้ผมตั้งไว้ตรงแล้ว 14:57 แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการเปลี่ยนแปลงเวลาของเครื่องนะครับ เราก็ ต้องเข้า password ก่อนนะครับ กด enter ทีหนึ่ง open password ก็กด enter อีกทีนะครับ กดลูกศรขึ้น เป็นรหัส 2 4 ตัวนะครับ กดขึ้นก็จะเพิ่มค่า อันนี้ก็ลดค่า เรากดเพิ่มเป็น 2 แล้วก็เลื่อนซ้ายนะครับ 2 2 กดเลย 2 enter password open นะครับ ก็คือ เข้าเครื่องได้ละ ตอนนี้เราจะเข้าเครื่องได้แล้ว ก็กดเซตได้ แต่สมมติ เดี๋ยวผมจะลองออกไปก่อน หน้าแรกออก escape นะครับ ไฟ สมมติ รอดับก่อนอย่างนี้เราเปิดเครื่องมาใหม่ ปุ๊บ ตอนนี้ปกติเราจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ กดเซตเวลาก็เซตไม่ได้ทีนี้ผมกด enter ก็ password เหมือนเดิมนะครับ 1 2 แล้วก็เลื่อนซ้ายนะครับ 1 2 เลื่อนซ้าย 1 2 เลื่อนซ้าย 1 2 แล้วก็ enter Password open แล้ว ทีนี้เราก็ escape ออกไปหน้าแรกเหมือนเดิมนี้เราตั้งเวลาได้แล้ว ตามนี้นะครับ สมมติว่า ตอนนี้เป็น 15 นาฬิกาตอนนี้เวลามันตรงแล้ว สมมติว่า เวลาไม่ตรงเราต้องการ 15 นาฬิกา 1 นาที เราก็กดเซตก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำๆสีดำสีเข้มๆขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็เซตเวลา อันนี้เป็นชั่วโมง ก็เป็น 15 enter นะครับ 01 สมมติผมเห็น 1 02 แล้วกัน อย่ากดไม่ผิดก็กดเคลียร์นะครับ เคลียร์แล้วก็ 02 enter สมมติ 2 นาทีนะครับ เรากด enter อีกเวลาวันที่เวลาไปแล้วชั่วโมงนาทีวินาทีตรงนี้ครับ ชั่วโมงนาทีวินาที ชั่วโมงนาทีวินาที อันนี้ก็ day month year ก็เป็นวันเดือนปี อันนี้เวลาวันที่ตรงอยู่แล้ว ถ้าไม่ตรงก็เราก็คีย์ได้สมมติ 03 เนี่ยหรือ 04 อันนี้เคลียร์ก่อนถ้าเลขมันผิดนะครับ 4 อันนี้เดือนเมษา 25 อันนี้เราตั้งรอไว้ก่อน เรายังไม่โหลดเวลาเข้าไป เรายังไม่ได้โหลดเวลาเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ตรงละ 05 04 25 วันนี้วันเสาร์ แต่อันนี้คือเวลา แถวบนนี้คือเวลาวันปัจจุบันนะครับ อันนี้ตรงแล้ว แต่ว่าสมมติผมสมมุติว่าวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์ ผมสมมุติว่าวันจันทร์นะ ตรงนี้มันจะขึ้น ALM ตัวนี้ก็คือปุ่มนี้นะฮะ เราจะปรับเวลาดูนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยถ้าเรากดไปเรื่อยๆมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยเสาร์อาทิตย์ สมมุติวันนี้วันจันทร์ ผมกด ตอนนี้เวลามัน 02 ละ ผมกดไหม 03 Enter โอเค เราต้องกดเลื่อนไปเรื่อยจนตัวทึบมันหายไปนะครับ ทีนี้เรากดโหลดเวลาได้ละ 03 เราก็กดปุ่มลูกศรขึ้นนะฮะ นี่ลูกศรขึ้น โหลดเวลาสมมุติ ตอนนี้เป็น 49:50 ผมกดเลย 3 ละ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นวันจันทร์เห็นไหมครับ อันนี้ผมตั้งเร็วไว้ 10 วินาที โอเค นี้คือลองสาธิตให้ดูนะครับ ต่อไป อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ โอเคเราก็ออกไปหน้าตั้งเวลาเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวผมกลับมาแก้ทีเพราะมันยังผิดอยู่ ไม่ตรงกับวันนี้ทีนี้ เรากดลูกศรขวาจะตั้งเวลา เสียงทำงาน ครั้งที่1ก็จะมีกดเข้าไปลูกศรนี้นะครับครั้งที่1เลื่อนไปเรื่อยๆครั้งที่2 3 4จนถึง17นะครับ17ครั้ง สมมติว่า เลยเรากดถอยหลังได้ ตามนี้ กดเดินหน้า ได้ทั้งหมด17ครั้ง นะครับแล้วมันก็จะวนไปหน้าเทสเสียง มีหน้าเทสเสียงก็วนไปอีก กลับไปหน้าแรก อันนี้ก็เลื่อนไปครั้งที่1วนไปเรื่อยๆนะครับ ถอยหลังก็ได้ เงี้ยถอยหลังได้เดินหน้าก็ได้ สมมติผมตั้งครั้งที่1นี่ตั้งไว้แล้ว5 โมงผมไม่เอาผมเอา10ต้องกดเซตก่อนนะครับจนขึ้นทึบๆปุ๊บเรากด15 enter อันนี้ผมเอา5 นาที เสียงที่2นะครับ เสียงที่2เดี๋ยวจะให้ฟังว่าเสียงเราสามารถเทสเสียงก่อนได้ว่า1 2 3 4เสียงเป็นยังไงนะครับอันนี้จะรอให้เวลาถึงก่อน เสียงที่2นะอันนี้ ดังแล้วครับ ลำโพงข้างๆดังครับอันนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ ถ้าสถานที่เล็กๆก็ได้ยินทั่วเหมือนกันนะครับ เราก็ต่อเครื่องขยายเสียงที่จุดนี้ได้ เข้าเครื่องขยายเสียงนะครับเป็น RCA สัญญาณ ที่ต้องขยายนะครับนี้ เข้าเครื่องขยายได้เลย ทีนี้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วครั้งที่สองครั้งที่สามผมไม่ตั้งนะผมไปตั้ง ครั้งที่17เลย แต่ก่อนอื่นที่จะไปครั้งที่17ผม ตอนแรกเรากด Escape กันจะเป็นหน้าแรกนะ Escape หน้าแรกปุ๊บเรากดถอยหลังทีนึง เป็นการทดสอบไฟล์เสียงนะครับ ถ้ากด Enter เป็นไฟล์ที่1 Set เป็นไฟล์ที่2ลูกศรขึ้นเป็นไฟล์ที่3ลูกศรลงเป็นไฟล์ที่4ทีนี้ ผมลอง test ก่อนเสียงที่1ไฟล์ที่1นะครับ ไฟล์ที่1ก็ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นเสียงสั้น นี่รอบเดียว แต่ถ้ากดไฟล์ที่2นะกดเซตตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็น2รอบ ไฟล์เสียงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ผมก็โหลดไว้ให้ฟรี ถ้าลูกค้าไม่ต้องการเสียง ต้องการเป็นเสียงอื่นก็สามารถโหลด ลงไปแทนได้นะครับ ซึ่งจะมีวิธีการอีกทีหนึ่งทีนี้ไฟล์ที่3ลูกศรขึ้น
ธงชาติและเพลงชาติไทย
อันนี้เป็นเสียง
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เพลงชาติไทยนะครับ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและ
อาจจะเป็น intro เฉยๆ นี้ไฟล์ที่ 4ลูกศรลง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเพลงก็จะหยุดเล่นเองนะครับ ตอนมันจบ ผมไปกดไฟล์อื่น จะได้ไม่เสียเวลา Enter นะครับ อันนี้กด Enter ไฟล์ที่1โอเค ก็เป็นอัน จบการใช้เสียงทีนี้ ผมไปตั้งครั้งที่14ทำไงครั้งที่17ก็กดถอยหลังก็ได้ หรือกด ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราเดินหน้าก็ได้แต่ว่ามันจะกดเยอะเรากดถอยหลังไปเลย เลยหน้านี้ไปปุ๊บโอเค อันนี้สมมติ เราตั้งใช่ไหมครับ ก็พอกดเข้าหน้าปุ๊บกดเซตเหมือนเดิม วันนี้15 Enter 09 นะครับ Enter ไฟล์ที่1สังเกตว่าตรงนี้เราคีย์ตัวเลขตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดหน้า password เราจะคีย์ตรงนี้ไม่ได้ กดลูกศรนี้ได้อย่างเดียวนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวรอมันเล่นเพลง นี่เพลงที่1โอเค นี่แบบ MP3 ก็มีแค่นี้ครับ กด Escape ไป ถ้าเรา หน้าแรกปุ๊บ เราต้องการล็อกหน้าจอให้เหมือนเดิมเรากด Enter คำว่า Code Password ฮะเลื่อนลง เลื่อนมา Code Password แล้วก็กด Enter อีกที โอเค อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อย ทีนี้ หน้านี้จะกดอะไรไม่ได้ละ จะเข้าอะไรไม่ได้แล้ว ต้องใส่ password อย่างเดียว กดเข้า password ได้อย่างเดียวนะครับ เนี่ยกดไม่ได้สักอย่าง โอเค ก็การใช้งานมีแค่นี้ครับ ไม่ยากครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ